นะคะพี่ดนัย
ครับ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 ก่อนออกจากบ้าน คงไหว้ คุณพ่อคุณแม่
ใช่
ปู่ย่าตายายกันเรียบร้อยนะครับ
บรรพบุรุษ ค่ะ
เอา เข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่า
ค่ะ
เราจะย้อนกลับไปอัปเดตคดีกรุงไทยกฤษดามหานคร
อืม ค่ะ
ไม่ต้องเขย่าขวดแล้วนะครับรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ไม่ต้องเขย่าแล้วนะคะ
ถูกไหม ไม่ต้องเขย่าขวดแล้วมันรู้กันหมดแล้วถ้าไม่รู้ก็แย่
อืม
อย่าลืมนะคุณแมวสวย
ค่ะ
ระดับคนฟังและคนดูเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นี่ไม่ธรรมดานะ
อ่า
hardcore นะ
<laughs> เป็นสาย hardcore ใช่ไหมคะ
สาย hardcore นะ
<laughs>
เอาถ้าพูดถึงคดีทุจริตปล่อยสินเชื่อแบงก์กรุงไทยให้แก่กิจการในเครือที่เรียกว่ากฤษดามหานครหรือ
ค่ะ
KMC นั้นนะครับ
ค่ะ
เช้าวันนี้มี2ประเด็นที่อยากจะสื่อสารนิดหนึ่งนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ประเด็นที่1บริษัทกฤษดามหานครนั้นดั้งเดิมเป็นของคุณวิชัยกฤษดาธานนท์
ค่ะ อืม
ลูกชายชื่อราชดากฤษดาธานนท์
ค่ะ
ติดคุกทั้งคู่
ทั้งคู่แล้วเรียบร้อย
ติดคุกทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งลูก12 ปี
12 ปีค่ะ
12 ปีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ มันเป็น2ประเด็นใช่ไหมครับประเด็นแรกก็คือ ย้อนความกันนิดหนึ่ง บริษัทกฤษดามหานครในเวลาต่อมา ก็มีการเปลี่ยนเจ้าของมีการเปลี่ยนชื่อกลมๆก็คือไม่เกิน3ปีที่แล้วเนี่ย
อืม อืม
มีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันเข้าไปเทคโอเวอร์บริษัทกฤษดามหานคร
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อเป
เป็นอะไร
็น AQ Estate
อืม AQ Estate
เจ้าของใหม่ที่เข้าไปเทคโอเวอร์บริษัทกฤษดามหานครและเปลี่ยนชื่อนั้นนำทีมโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
เดี๋ยวนะฮะชื่อคุ้นมากเลยค่ะ
ผบ.ตร.
บิ๊กออสเหรอคะ
บิ๊กออสบิ๊กออสผบ.ออสไหม
ผบ.ออสนะคะ
ผบ.ออสเนี่ยเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ ไปลงทุนซื้อกิจการบริษัทปิกนิก เข้าไปซื้อ
แก๊สปิกนิก
กิจการบริษัท World Gas
ค่ะ
และกลมๆเกือบ3ปีที่แล้วก็นำทีมเข้าไปซื้อบริษัทกฤษดามหานครเปลี่ยนชื่อเป็น AQ Estate มันก็เป็นการลงทุนปกติ
อืม ค่ะ ก็ต้องลงทุนในตลาดหุ้น
ใช่ใช่ใช่
ทั่วไป
ใช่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  ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิบากกรรมที่ใครสร้างไว้สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเลย
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของแรกเจ้าของเดิมของ AQ Estate ก็รับกรรมกันไปติดคุก 12 ปีนั่นก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับแต่สิ่งที่เจ้าของใหม่
ค่ะ
บริษัทกฤษดามหานครหรือปัจจุบันก็คือ AQ Estate ก็คือ ศาลฎีกาเนี่ย
อืม
สั่งให้มีการชดใช้เงินกลับคืนไปที่แบงก์กรุงไทย 10,000 ล้านบาท
ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากนะ
ในแวดวงธุรกิจมันก็สนั่นหวั่นไหว
ค่ะ
ก็มีคำถามเอ๊ะถ้าฉะนั้น AQ Estate จะมีปัญหาไหมจะอยู่อย่างไรต้องใช้เงินคืนกรุงไทยตั้งหมื่นล้านอยู่ได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ อืม อืม
ในที่สุดนะฮะก็ต้องเคลียร์กันนิดนึงประเดี๋ยวจะสับสนออกมา ว่ากันที่จริงศาลฎีกาเขาสั่งให้บริษัทที่ชื่อ Golden Technology เป็นคนจ่ายเงินคืนแบงก์กรุงไทยหมื่นล้าน
ค่ะ
พ่อลูกกฤษดาธานนท์เจ้าของดั้งเดิมของกฤษดามหานครต้องร่วมชดใช้ในทางส่วนตัวด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าตัวบริษัทกฤษดามหานครซึ่งปัจจุบันก็คือ AQ Estate เนี่ยที่จริงมันไม่ควรจะเกี่ยวข้องด้วยเลยแต่บังเอิญไอ้ Golden Technology มันอยู่ในเครือ
อ๋อ
มันอยู่ในเครือ
ก็ต้องโดนไปด้วยอยู่ในเครือด้วยกันรับผิดชอบร่วมกัน
มันอยู่ในเครือ ผลกระทบในทางธุรกิจมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าผลกระทบในทางความรู้สึกความหวั่นไหว
จิตใจ
ของใครต่อใครที่ไปลงทุนซื้อหุ้น AQ Estate เนี่ยมันจะสับสนมันหวั่นไหวแน่ๆ
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็ต้องเรียนกันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทาง AQ เขาก็ชี้แจงออกมา เขาบอกว่าจริงๆแล้วบริษัทที่จะต้องรับผิดชอบตามคำพิพากษาของศาลฎีกาคือ Golden Technology
อืม
ถ้าจะเกี่ยวพันก็คือเป็นบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกัน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าต้องชดใช้มันก็มีชดใช้อยู่แล้วล่ะ Golden Technology มีที่ดินผืนหนึ่ง 4,300 ไร่
โอ้โห
4,300 ไร่ อยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิ
แถวไหนคะ อ๋อแถวสุวรรณภูมิบางนาแถวบางนาสุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิที่ดินมันสวยนะเพราะว่ามันเป็นผืนเดียว
อืม
เป็นผืนใหญ่ผืนเดียวติดต่อกันพัฒนาง่ายมีมูลค่า
ค่ะ
เคยประเมินราคาเมื่อสัก3 ปีที่แล้วเมื่อปี 2555 มูลค่ามันเกินหมื่นล้านอยู่แล้วล่ะ
โอ้ถ้างี้ก็น่าจะมีชดใช้นะคะ
ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ
อ้าวประเด็นที่2ดีกว่า <laughs> กลับไปที่ จำเลยที่ถูกตัดสินจำคุกกันนะฮะจำได้ไหมครับเมื่อวานเราเอารายชื่อมาเปิดกัน
ค่ะ จำได้ค่ะ
เป็นอดีตกรรมการบริหารอดีตกรรมการสินเชื่ออดีตเจ้าที่ฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อ
ค่ะ
ของแบงก์กรุงไทยในสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ปล่อยสินเชื่อให้กับ กลุ่มกฤษดามหานคร
ค่ะ
จำได้นะฮะ
จำได้ค่ะ
และ เมื่อวานเราได้นำเสนอรายชื่อของนักธุรกิจ ที่ถูกตัดสินจำคุกด้วย
ใช่
ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทวน ตรงนี้มันต้องเขย่าขวดอย่างช้าๆเพื่อนำไปสู่ชาร์ตสุดท้ายที่มันเป็นไฮไลท์ของเรื่องที่เราจะสนทนากันนะครับ
ค่ะ
ชาร์ตที่1จะเป็นจำเลยที่ถูกตัดสินจำคุก เป็น กลุ่มอดีตกรรมการบริหารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกจำคุก 18 ปีนะคะคุณผู้ชมมี 3 รายชื่อนะคะ
ครับ
ทวนกันอีกรอบหนึ่ง คนแรกเนี่ยคือร้อยโทสุชายชาววิสิทธิ์นะคะคนที่ 2 คือคุณวิโรจน์นวลแขนะคะตอนนี้โรคหัวใจกำเริบแล้วด้วยนะคะ
ครับ
คนที่ 3 คุณมัชชิมากุญชรณอยุธยา อันนี้ 3 คนแรกจำคุก 18 ปีนะคะส่วนอดีตคณะกรรมการสินเชื่อเป็นจำเลยที่ถูกพิพากษาจำคุกนะคะ ชุดที่ 2 อันนี้ 12 ปี 12 ปีเนี่ยมี 7 คนนะคะ คุณพงศธรสิริโยธินนะคะ ท่านที่ 2 คุณนรินทร์นรุนัยธรนะคะ แล้วท่านที่ 3 คุณนงนุชเทียนไพฑูรย์ท่านที่ 4 ค่ะ คุณสมนัสชุติมา ท่านที่ 5 คุณสุวิทย์อุดมทรัพย์ ท่านที่ 6 ค่ะ คุณวันชัยธนิติราพรและท่านสุดท้ายคุณบุญเลิศศรีเจริญนะคะ
กลุ่มที่3เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อประกอบด้วย
ประกอบด้วยคุณประพันธ์พงษ์ปราโมทกุลค่ะ คุณสุวรัตน์ธรรมรัตนพคุณนะคะ คุณสิริวัลชินอิสระยศ คุณกุลวดีสุวรรณวงศ์คุณประวิทย์อดีตโต แล้วก็คุณไพโรจน์รัตนโสภะนะคะ อันนี้ 6 ท่านด้วยกัน
กลุ่มที่4เป็นนักธุรกิจเจอเข้าไปกี่ปีฮะ
12 ปีนะคะ ประกอบไปด้วยคุณสุบินแสงสุวรรณเมคานะคะ คุณบัญชายินดี คุณวิชัยกฤษดาธานนท์คุณรัศดากฤษดาธานนท์แล้วก็คุณไมตรีเหลืองนิมิตมาศค่ะ
กระซิบนิดหนึ่ง คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ
ยังจำภาพของจำเลยเหล่านี้เดินขึ้นศาลฎีกาในวันพิพากษาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมาดมั่น
มั่นใจมาก
ได้หรือไม่
อ๋อ
ไม่มีใครหนีคดี
นั่นน่ะสิคะ
ทุกคนขึ้นศาลฎีกาด้วยสีหน้าสีตามั่นใจ
ค่ะ
อะไรคือเบื้องหลังความมั่นใจและในที่สุดเขาบอกถูกหลอก
ถูกต้มเหรอคะ
ถูกหลอก
อ๋อถูกหลอกอ๋อถูกหลอกพอนะคะ
เขาบอกว่าระดับวิชัยกฤษดาธานนท์ระดับรัชดากฤษดาธานนท์สายตรงบ้านสี่เสาจะติดคุกได้อย่างไร
ไม่มีทางเป็นไปได้
ถ้าวิชัยถ้ารัชดาหลุดทุกคนต้องหลุด
ใช่
ต้องหลุดด้วย
ใช่
มีเสียงกระซิบกระซาบสบาย
เสียงกระซิบกระซาบบอกสบาย
ก็
สบายเลยใช่ไหมคะ
มีคนประคองขึ้นรถกรมราชทัณฑ์ไง
อืม
เดินสบายหน่อยเพราะมีคนประคองซ้ายขวา เอาละครับถึงเพจสุดท้ายที่เป็นทีเด็ดที่ค่ะ
ทีเด็ดเลยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยในสำนวนในคดี ทุจริตปล่อยกู้ แบงก์กรุงไทยกฤษดามหานครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเพจสุดท้าย ไฮไลท์เลย ประกอบด้วยคนสองกลุ่ม
ค่ะ
คนกลุ่มที่หนึ่ง ก็คืออดีตกรรมการบริหารแบงก์กรุงไทยสมัยนั้นที่หลุดคดีหลุดได้อย่างไรมีสองคน
ค่ะ มี2คนคือดร.อุตมะสาวนายนคนนี้ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT นะคะอีกคนหนึ่งคือคุณชัยณรงค์อินทรมีทรัพย์อันนี้คือหลุดคดี2คน
คนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งไปช่วยงานอยู่ในทำเนียบ
ช่วยงานทำเนียบ
ปัจจุบันนะ
ค่ะค่ะค่ะ ในปัจจุบัน
คนกลุ่มที่สองในเพจสุดท้ายที่เด็ดที่ขัดเขาบอกว่ามี มีอดีตผู้ถูกไต่สวนในคดี ที่ใครก็ไม่ทราบตัดชื่อออกจากคดีไม่ถูกฟ้อง
อืม
มีอยู่4 คน
4 คน question mark
4 คนนี้ ใคร4 คนนี้ใคร4 คนนี้ใคร
นั่นน่ะสิคะ
4 คนนี้ใครกระซิบนิดนึงทั้ง4 คนเนี่ยเป็นอดีตผู้ถูกไต่สวนที่ได้รับการตัดชื่อออกจากคดี นะฮะนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
มันดูข้องใจไหมคะ
ทั้งสี่
มันมี question mark
คนที่ข้องใจก็คือคุณอุดมเฟื่องฟุ้ง
อ๋อ
จำได้ไหมครับหลังรัฐประหาร 2549 มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งชื่อยาวๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐย่อๆก็คือกตส
คตส
ก็คือกตสคตสเป็นกลไกที่คณะรัฐประหารสมัยนั้นตั้งขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อตรวจสอบทุจริต
ค่ะ
คุณทักษิณและเครือข่ายของคุณทักษิณ คดีหนึ่งในบรรดาหลากหลายคดีหลายๆคดีเลย
ค่ะ
ที่คตส เปิดประเด็นกันขึ้นมาก็คือทุจริตปล่อยสินเชื่อแบงก์กรุงไทยให้กับกฤษดามหานครที่ตัดสินกันไปแล้วเมื่อ2
อืม
วันก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณอุดมเฟื่องฟุ้งซึ่งร่วมทำสำนวนนี้มาตั้งแต่แรกนะฮะก่อนที่จะส่งสำนวนต่อให้ปปชจากปปชไปอัยการไปฟ้องที่ศาลฎีกาเนี่ย
ค่ะ
คุณอุดมยืนยันว่าตอนทำสำนวนในชั้นของคตสมันมีทั้งหมด
เดี๋ยวนะ
31 คน
ของเดิมมัน27
ไม่ใช่คือทั้งหมดที่ส่งสำนวนไปคือ 3 3 3 31แต่ว่าในชั้นปปชในชั้นอัยการเนี่ย
มาบวก 4 อืม 31
ตัดออกเสีย4เหลือแค่27
อ๋อ
4คนนั้นหายไปไหนสำคัญอย่างไรไปกันที่
ค่ะ
คุณอุดมเฟื่องฟุ้งกันนะฮะ
อยู่ในสายแล้วนะคะ
หนึ่งในอดีตกรรมการคตสครับสวัสดีฮะอาจารย์อุดมฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
หวัดดีหวัดดีคุณทนายคุณอุศนีครับขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดี
ครับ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 
สวัสดีค่ะ
Long time no see
แม่นี่แม่ นี่ผมได้ฟังพอผมยังติดตามมาตลอดนะ
ขอบคุณค่ะ
รายการของ
ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณทนายเนี่ยครับครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์อุดมครับตอนทำสำนวนกันในชั้นของคตสแล้วก็สรุปส่งปปชเนี่ย
ครับ ครับ
ผู้ถูกกล่าวหาที่เราทำสำนวนส่งไปทั้งหมดเข้าใจว่ามี31แต่ต่อมาถูกตัดเหลือ7เหลือ 27 4ชื่อที่ถูกตัดออกนั้นเป็นใครครับ4ชื่อนั้นครับ
อืม หายไป4
เดี๋ยวผมต้องสรุป ที่มาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
คือผู้ที่รับผิดชอบในการชั้นตรวจสอบก็ดีชั้นไต่สวนก็ดีเนี่ยนะ
ครับครับ
ท่านอาจารย์เสาวนีนะฮะ
อาจารย์สวนีค่ะ
ท่านเป็นประธานนะฮะ
อาจารย์สาวนีไทยรุ่งโรจน์นะฮะ
อืม
ไทยรุ่งโรจน์นี่แหละเป็นประธาน
อ๋อที่อยู่มหาวิทยาลัยหอการค้า
อืม
ครับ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 ท่านเคยเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะ
นะครับ ครับครับ
แล้วก็ ผมเนี่ยเป็น อนุกรรมการคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
เพราะเรามีการตกลงแบ่งกันอยู
อือหือ่ ครับ
นะว่าถ้าหากว่าคนไหนเป็นประธานแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นอนุไปอีก
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
สองคนก็เป็นอนุนะครับ
ครับครับ
ท่านี้ในคดีเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ในชั้น ตรวจสอบไต่สวนเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็เข้าประชุมบ้างไม่เข้าบ้างอะไรส่วนใหญ่ไม่ได้เข้า
ครับครับ
อืม
เพราะว่าผมก็รับผิดชอบไอ้คดีเรื่องอื่นเนี่ยเป็นตามส่วนของผมไปนะ
ครับ
แต่ว่า เฉพาะในเรื่องนี้เนี่ยมันมีปัญหาว่าเมื่อท่านอาจารย์สวนีเนี่ยท่านตรวจสอบไปแล้วนะ
ครับ
ได้ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า คณะ ผู้ มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พิจารณาอนุมัตินะ
อืม
ให้ บริษัทเอกชนเนี่ยกู้เงินกรุงไทยไปอะไร ไป
ปล่อยสินเชื่อค่ะ
ชำระหนี้แบงก์กรุงเทพที่เขาเป็นหนี้อยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ครับ รีไฟแนนซ์ครับ
รีไฟแนนซ์เนี่ยนะ
ครับครับ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
มันไม่ชอบเพราะว่า บริษัทนั้นเนี่ยเขามีหนี้อยู่กับแบงก์กรุงเทพประมาณสัก 5,000 ล้านหรือ 4,000 กว่าล้านอะไรเนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
แต่ในการอนุมัติเนี่ยอนุมัติเกินไปเนี่ยเกือบเท่านึงอ่ะ
เกิน อืม
อืม
หมื่นล้าน
ประมาณ
9,000 กว่าล้าน
8,000 ล้านหรือ 9,000 ล้านผมจำ
หมื่นล้านค่ะ
9,000ล้าน 9,000ล้าน9,000ล้านนะฮะ
ไม่ได้ นะก็ว่า
อืม
ผมจำไม่ได้นะ
ครับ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 
ท่านี้มันนานแล้วท่านี้ว่า เหตุที่เป็นสำคัญตรงนี้เนี่ยตอนที่นั้นเนี่ยมันมีข้อมูลให้เห็นว่า ไอ้เงินจากบัญชีที่ได้อนุมัติแล้ว
ครับ
นะ มันมีเช็คที่ออกจากบัญชีกู้ยืมของเอกชนเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ไปเข้าหนึ่ง บัญชีของลูกนักการเมือง
ลูกนักการเมืองอืม
เป็นลูกนักการเมืองใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
บัญชีพ่อของนักการเมือง
พ่อของนักการเมือง
เป็นพ่อนักการเมือง
แล้วก็บัญชีเลขาของภรรยานักการเมือง
อืม เลขาเมียนักการเมืองอืม
เมียนักการเมืองแล้วก็
อืม
มีไหมคะ
ไปเข้าอีกคนหนึ่งนะผมจำไม่ได้เพราะมันนานแล้วว่า
มี ประมาณสี่
ที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเหมือนกัน
อืม
นะ เข้าเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเหมือนกัน บรรดาอนุเขาก็เห็นว่าจะเอา4 คนเนี่ยส่งไปให้ปปช.
สอบต่อ
ค่ะ
ดำเนินการนะตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน
อืม ครับ
อาจารย์สนีบอกอาจารย์ต้องมาชี้แจงให้เห็นว่าเราจะทำอย่างเงี้ยถูกไหม
ครับ
ผมเข้าไปชี้แจงแล้วบอกเฮ้ยข้อมูลอย่างนี้ชัดเจนแน่นอนนะ
ครับ
แต่เขาบอกชัดเจนแน่นอนเพราะว่า ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจาก เจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติไปตรวจมาเป็นอนุกรรมการช่วยตรวจสอบให้
ครับ
อ๋อก็ชัวร์เลยนะคะ
นะตรวจสอบให้มันมีเข้าไปบัญชีเนี่ยบัญชีต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ละรายละรายเนี่ยมันจำนวนเป็น10กับเป็นร้อย
ครับ เป็นสิบเป็นร้อยล้านบาทอืม
ล้านบาท
ใช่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 
อืมอืมอืม
ผมก็บอกเฮ้ยเราจะไปส่งปปงทำไมเราก็แจ้งข้อหาหมดนี่แหละ
อืม
อืม
นะเขาก็บอกว่ามันจะแจ้งข้อหายังไงอาจารย์เพราะว่าไอ้พวกเจ้าหน้าที่กับ
ครับ อืม
กรรมการเนี่ยมันผิดไปแล้วมันความผิดสำเร็จแล้ว
ครับ
อืม
นะ
ครับ
มันไม่ใช่ตัวการหรือผู้สนับสนุนแล้ว
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่า ทำไมคุณไม่แจ้งข้อหารับของโจรคนเหล่านี้เล่า
อ
ครับ
เพืราะเป็นเงินออกจากบัญชีผมจำได้บัญชีอยู่แถวแถวไอ้แบงก์กรุงไทยแถวปิ่นเกล้านี่แหละ
ม
อ๋อครับครับ
นะ
อ๋อ
ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวผมโทษนิดหนึ่งอาจารย์เงินจากแบงก์กรุงไทยไปที่บริษัทเอกชนจากนั้นมีการตีเช็คเอาเงินออกจากบัญชีบริษัทเอกชนไปกันที่
ครับ ครับ ใช่ใช่
หนึ่งลูกนักการเมือง
บัญชีลูกการเมืองลูกนักการเมือง
สองพ่อนักการเมืองสามเลขาเมียนักการเมืองสี่จำไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ จำไม่ได้ครับครับครับ
สี่บัญชี
นะฮะดังนั้นมันมีความน่าจะเป็นมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า
นะ
น่าจะเป็นค่าตอบแทนในเรื่องของการจัดการให้ได้เงินกู้จากแบงก์กรุงไทย
ไอ้นี่ไม่รู้นะเป็นไอ้นี่ความเห็นของคุณทนายนะ
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ทีนี้ทีนี้
ครับครับ อันนี้ หลักการมันก็เป็นแนวที่ความเห็นอย่างนั้นได้เนี่ยถูกต้อง
อืมอืม
อืม
แต่ผมก็บอกว่าเนี่ยมันเข้าลักษณะรับของโจรนะ
อืมอืมอืม รับของโจร
อืม
ในที่สุดเนี่ยอนุกรรมการก็มี
อืม
ค่ะ
ความเห็นส่วนใหญ่ว่าแจ้งข้อกล่าวหา ญาติโยโหติกาหรือว่าอะไรบริวารของนักการเมือง
อืม
ครับ
สี่คนนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะบริวารสี่คนเนี่ยนะเขาก็แจ้งไป
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยในที่สุดเนี่ยเมื่อไต่สวนตรวจสอบสืบสวนแล้วเนี่ยผมไม่รู้ขั้นตอนว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
อือหือ
ทางอาจารย์สวนีเนี่ยนะ
อือหือ
ได้ส่งสำนวนหรือมีความเห็น เรียบร้อยหรือยังแต่ว่าไอ้ชั้นแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
อืมครับ
มันยุติแล้วว่า
ครับ
เราแจ้งไอ้ สี่คนนี้ด้วย
สี่คนนี้อ่า
นะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ผมก็ติดตาม เมื่อประมาณสัก อะไรไม่รู้ว่านานมาแล้วนะ
ครับครับ
ค่ะ
ตอนที่ปปช.เขาส่งสำนวนเรื่อง ไอ้แบงก์กรุงไทยให้
อืม
อัยการ
อัยการสูงสุด
อัยการสูงสุดเนี่ย
ค่ะ
อัยการสูงสุดท่านก็มีความเห็นว่าสี่คนเนี่ย
เป็นยังไงคะ
นะดำเนินคดีในอาญานักการเมืองไม่ได้
ครับ
อ๋อฮะ
เพราะไม่ใช่ตัวการหรือผู้สนับสนุน
อื
นะ
ม
ครับ
ผมก็เอ๊ะทำไมอัยการมีความเห็นอย่างนั้น
ก็เลยแยกคดีออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะ มาไม่ใช่ไม่รับไอ้ส่วนนี้
ค่ะ
แต่นี้ผมก็บอกว่า
อืม
เขาก็ลองฟังต่อไปดูว่ากปช.คงจะมีข้อโต้แย้งอะไร
ครับ
ในหลักของกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ครับ ครับ
นะปปช.ท่านก็กลับไปเห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยกับอัยการ
กับอัยการเพราะนั้น
ตัดชื่อ4คนนั้นออก
สี่คนนั้นก็ออกจากคดีที่จะฟ้องที่อาญานักการเมือง
อ๋อ
ครับ
อ
ทีนี้ผลของการ
ืม
ตัดสี่คนนั้นออกจากคดีที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลูกนักการเมืองพ่อนักการเมือง เลขาของภรรยานักการเมืองหรือไอ้ที่เกี่ยวข้องนักการเมืองอีกคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีอยู่ในสำนวนนี้
ครับ
อ๋อก็เลยออกไปค่ะ
ทีนี้ในสำนวนเรื่องนี้เนี่ย ข้อมูลที่เป็นพยานหลักฐาน ที่จะไปบ่งบอกว่าเกี่ยวข้องกับนักการเมืองก็คือว่า
ครับ
มีคำพยานบุคคลในสำนวนเนี่ยคนหนึ่ง
อืม
ครับ
นะ ท่านก็ให้การว่าที่อนุมัติเนี่ย ผมจำไม่ได้เขาบอกว่าเพราะบิ๊กบอสสั่ง
อ๋อ super boss super boss
บิ๊ ก ซูเปอร์บอสเขาพูดว่าบิ๊กบอสสั่ง
super boss หรือบิ๊กบอสอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ super boss เนี่ยนะบิ๊
ครับครับ ครับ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 
อืม
กบอสเนี่ย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าในหลักการของการดำเนินคดีเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามีแค่นี้เนี่ยนะคดีเกี่ยวคนนี้เนี่ยนะ มันก็ไม่แน่นอนนะแต่ว่าถ้ามีข้อเท็จจริงในส่วนที่ว่ามีเงินเข้าบัญชีญาติโกโหติกาเนี่ยนะ
อืม อืมครับ
มันก็จะมีข้อช่องทางชี้ให้ได้
ครับ
นะ
คือมีหลักฐาน
ครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้ข้ออย่างนี้เนี่ยนะ
ชัดเจน
ไอ้ความผิดที่ต่อเนื่องกันเนี่ยนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าไม่ใช่ตัวการผู้สนับสนุนก็ตามแต่ต่อเนื่องกันเนี่ย
ครับ
ผมยกตัวอย่างเนี่ยคุณดนัยหรือชาวบ้านอาจจะได้ฟังรู้เรื่องว่า
ครับ ครับ
ความผิดในกรณีปล้นทรัพย์ที่กรุงเทพ
อืมครับ
อืม
นะปล้นทรัพย์ที่กรุงเทพ สมมุติในย่านที่บริษัทสปริงยิวนิวอยู่แถวโน้นนะแถว
ครับ ครับ
รัชดาไอ้
ครับครับครับ
มาวดีเนี่ยนะ
วิภาวดีค่ะ
ครับครับ ครับ
แต่ว่าไอ้ทรัพย์ที่มันถูกปล้นเนี่ยมันเอาไปขายไปอะไรที่เชียงใหม่นะ
อืม
อืม
เขาก็ไปจับได้ว่าไอ้ผู้ซื้อนี่ซื้อแล้วไว้โดยถูกๆแล้วเขาก็ดำเนินคดีไอ้ผู้ซื้อนี่ฐานรับของโจร
ครับ
คือมีส่วนรู้
ครับ
เพราะไอ้ผู้รับคนที่ผิดฐานรับของโจรเนี่ยมันไม่ใช่ผู้สนับสนุน
เห็นอืม
ครับ
เป็นตัวการหรือผู้สนับสนุนแต่ว่ามันเป็นความผิดต่อเนื่องจากการปล้นทรัพย์
ครับ
อื
เพราะ
ม
ดำเนินการในคราวเดียวกันได้เออ
นั้นในการฟ้อง มันก็ฟ้องในศาลเดียวกันได้
อืม
โอเคเข้าใจเข้าใจ
อันนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพระอาญามาตรา
ครับ ครับ ครับครับครับ
24แล้ว อัยการก็ฟ้องคดีอย่างนี้มาเนี่ย
ครับ
เรียกว่าตั้งแต่ตั้งกรมอัยการบนสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมอัยการสั่งอย่างนั้น
ครับ
นะผมก็ ติดใจสงสัยว่า
โอเคครับ
เขาต้องการอะไรอย่างไงแล้วผมเรียนจริงๆว่า
ครับ ครับ
ผมไม่เชื่อถือในการผู้ที่รับผิดชอบในการสั่งคดี นะ
อืมค่ะ
ครับ
ต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนนะว่า
ครับครับครับ
ไอ้ ความเชื่อถือในสำนักงานอัยการ
ครับครับ
หรือพนักงานอัยการส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อถือได้ นะฮะเชื่อถือได้แต่ว่าการสั่งอย่างนี้เนี่ยผมไม่เชื่อถือ
ครับครับครับ ครับครับ โอเคโอเคทีนี้ย้ำนิดนึงนะอาจารย์ฮะ
ก็ยังติดใจนะคะ
ครับ
ก็คือสรุปแล้วก็คือญาตินักการเมืองทั้ง4คนไม่ได้ถูกดำเนินคดีใดๆเลยใช่ไหมครับ
แต่ถูกหรือไม่ถูกผมไม่รู้
แต่มันหลุดจากคดีนี้ไปแล้ว
มันหลุดจากคดีนี้ข้อที่หลุดจากคดีนี้เนี่ย
โอเคโอเคคำถามก็คือ
เมื่อห ลุดจากคดีนี้แล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ยศาลในคดีนี้จะยกมาพิจารณาไม่ได้
มันจบแล้ว
อ๋อรื้อฟื้นไม่ได้
เพราะไม่ใช่เรื่องที่เขาถูกฟ้อง
โอเคเข้าใจ
ค่ะ
เพราะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่กล่าวในฟ้อง
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเอาละครับอาจารย์ครับถามกันตรงๆกันนะครับที่บอกว่ามีเช็คสั่งจ่ายจากบัญชีของบริษัทเอกชนที่ได้รับสินเชื่อจากกรุงไทยไปที่บุคคล4คนนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ที่อาจารย์บอกว่า เช็ค ใบที่1ไปที่บัญชีของลูกชายนักการเมืองถามกันตรงๆลูกอดีตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่
ครับ เอ้ยผมตอบไม่ได้ผมตอบอย่างนี้เดี๋ยวติดคุกเพราะว่า คดีไอ้เรื่องนี้นี่มันอยู่ในระหว่างการพิจารณาเพราะยังไม่ตัดสินผมให้คำตอบไม่ได้แต่ว่าเป็น
เอ๊ะคดีในส่วนไหนที่ยังไม่ตัดสินครับ
ครับครับ
คดีในส่วนไหนคะ
คดีส่วนไหนที่ยังไม่ตัดสินครับ
คดีที่นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขายังไม่ได้พิจารณา
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับเช็คใบที่2จากบริษัทเอกชนนะฮะที่บอกว่าไปที่พ่อนักการเมืองเนี่ย
ครับ ครับครับ
หมายถึงพ่อของอดีตรัฐมนตรีกระทรวง ICT ใช่หรือไม่ครับ
ไม่ผมไม่รู้นะไม่รู้นี่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าไปอยู่ในคดีไอ้อีกอันหนึ่งเนี่ย
อืม
โอเค
เราก็พูดไม่ได้
โอเคโอเคเช็คใบที่
ใช่ใช่
ใบที่ 3
3 ที่ไปกันที่บัญชีเลขาเมียนักการเมืองนั้นถามว่าเลขาเมียอดีตนายกใช่หรือไม่
ครับ ก็ตอบไม่ได้อีกถ้าบอกให้ความเห็นไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าถ้าเขาไปฟ้องคดีนั้นไป ยังพิจารณาอยู่เนี่ยเราก็
โอเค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 ได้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 อาจารย์ครับผมถามนิดนึงอาจารย์จำได้ไหมครับว่าทำไม
พูดถึงไม่ได้ครับครับ
อดีตกรรมการบริหารของแบงก์กรุงไทย2คนจึงหลุดคดี
อืมคุณ
อะไรนะ
ดร.
อุตมะ
ทำไมอดีตกรรมการบริหารของแบงก์กรุงไทย2คนจึงหลุดคดีได้นะฮะ
ผมไม่รู้ว่าข้อมูลละเอียดลึกๆเนี่ยผมไม่รู้
จำได้ไหมครับ มีการกันใครเป็นพยานไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ผมจำไม่ได้
อืมอ๋อ
เพราะไอ้นี่
โอเค
จำไม่
รายละเอียดนี่มันนานแล้ว
โอเคโอเค โอเคได้
นะมันนาน
อ๋อ
ได้ได้
จำไม่ได้จริงๆ
ได้ได้
ครับ
ทีนี้เอาละเมื่อเขาตัดสี่ชื่อออกจากสำนวนออกจากคำฟ้องและในที่สุดศาลฎีกาเขาก็ตัดสินแล้ว
ครับครับ
ก็จะย้อนไปทำอะไรสี่คนนั้นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
รื้อได้ไหม
ไอ้นี่ คำตอบเนี่ยผมยังตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นเรื่องของปปช.
ในแง่กฎหมายในแง่กฎหมาย
นะว่าเขาดำเนินต่อยังไงอะไรยังไงผมไม่รู้นะ
โอเค
ครับครับ
โอเคเอาละครับอาจารย์ขอบพระคุณมากชัดเจนครับผม
อืมโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่างนี้หน่อยขอ
ค่ะ
ครับ
พูดเป็นส่วนตัวกับคุณดนัยคุณอุศรีหน่อยได้ไหม
ได้ได้ค่ะส่วนตัวค่ะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ขอให้มีจุดยืนอย่างเหมือนเดิมนะผม
ครับผม
ยินดีที่จะ ผมอยากให้มีคนที่ช่วยบ้านเมือง
ครับครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
แม้กระทั่งไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรจะ ควรจะให้ประชาชนรู้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยการทุจริตคอร์รัปชันได้
โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
อาจารย์อุดมเฟื่องฟุ้งอดีตกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตสนะคะ ชัดเจนนะคะชัดเจนหมายถึงว่าชัดเจนในส่วนของประเด็นนะคะ
ครับ
อีก4คนนี่ขอไม่พูด
<laughs> สรุปนะครับหนึ่ง ก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าทำไมสองอดีตกรรมการบริหารแบงก์กรุงไทยจึงหลุดคดีได้
ถึงหลุดคดีใช่ไหมคะ อืม
ขณะเดียวกันประเด็นที่สองที่ยังไม่ได้รับคำตอบก็คือ ทำไมสี่อดีตผู้ถูกไต่สวน
เป็นเครือญาตินักการเมืองเนี่ยนะอืม
จึงถูกตัดออกจากสำนวนฟ้องผมไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
ไล่ไปไล่มาผมก็เหนื่อยนะ ไอ้ถามนำนี่มันก็ออกแรงเยอะนะ
ใช้กำลังพละกำลังเยอะค่ะ
อ้าวพอเอาพักกันสักครู่เถอะ
อ่า ค่ะ